สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับนะครับสำหรับวิดีโอวิดีโอคลิปนี้นะ เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ ให้เพื่อนดูนะครับ อันนี้ผมอันนี้ผมตั้งชื่อเองเลยนะครับเพราะผมเพราะผมคิดขึ้นมาเองเลยนะ <laughs> ผมคือคือเราผมเกริ่นก่อนก็คือเมื่อคืนเนี่ย เสี่ยชัยไงพาผมไปแบบเปิดหูเปิดตาเนาะนะครับ ไปดูโคโยตี้กันนะครับเนาะนะครับ ก็ไปนั่งคุยกับโคโยตี้นะครับ คือ ผมเห็นนะครับ คือหัวจุกน้องอ่ะมันแบบมันทั้งยาวทั้งแบบห้อยอะไรเงี้ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่นะครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเอ่ออันนี้นะครับ อันนี้เป็นเอ่อตัวจุกลมนะครับ จุกลมนี่นะครับ จุกลดแรงลมปะทะนะครับ ของตัวดอก เอช เค จริงๆมันใช้ได้กับทุกทุกดอกเลยนะครับ ทุกยี่ห้อเลยนะ นะครับ ก็คือปัญหาของเราก็คืออย่างที่ผมบอกแหละนะครับนะครับ ก็คือการที่ลมมันมาปะทะเมนบอร์ดจะทำให้มีเสียงนะครับ เราก็เปลี่ยนทิศทางลมซะไม่ให้มันปะทะก็คือจบนะครับ นะครับ อันนี้ผมคิดขึ้นมาเองเลยนะนะครับ เพราะว่าผมไป เอ่อไปเห็นจุกไงเห็นจุกน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยตั้ง อันนี้ผมตั้งชื่อว่าจุกโคโยตี้นะครับ จุกโคโยตี้นะครับ เอาไว้ลดแรงปะทะลมนะครับนะครับ <laughs> เราเล่นเราเล่นนะครับเอ่อตัวนี้คือจุกแต่ผมตั้งชื่อว่าจุกโคโยตี้จริงๆนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนจะหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้ search ว่าจุกโคโยตี้นะครับนะครับ หรือว่าสั่งที่ผมก็ได้นะครับ มันมีทั้งจุกเล็กจุกใหญ่ <laughs> รอแหลม มีทั้งจุกเล็กจุกใหญ่นะครับ จุกเล็กก็ได้นะครับ จุกใหญ่ก็ได้นะครับ อันนี้จุกใหญ่นี่จุกเล็กนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ใครชอบ ใครชอบจุกเล็กจุกใหญ่ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ อยู่ที่พื้นที่นะครับ ว่าพื้นที่เรามีระยะห่างเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าจุกน้อยมันก็คือความสูงมันน้อยนะครับ ส่วนจุกใหญ่นี่ก็ความสูงมันใหญ่นะครับ นะครับอันนี้นะ <laughs> คิดได้ยังไง คนดีๆคิดไม่ได้นะครับ <laughs> ตั้งชื่อ ชื่อว่าจุกโคโยตี้นะครับนี่คือจุกโคโยตี้นะครับ มีทั้งจุกเล็กจุกใหญ่นะครับ เอาไว้ แก้เสียงลมปะทะได้ดีเลยครับ ผม test แล้วดีเลยนะครับ คือ เนี่ยเปลี่ยนทิศทางลมอะเอาง่ายๆ ไม่ให้ลมมันไปปะทะกับเมนบอร์ดอะแค่นั้นแหละจบนะครับ